สวัสดีครับบริษัท A.S.P.CONTROLLER System นะครับ เรามารีวิวแนะนำนะครับตู้ control ระบบ Smart Control สั่งการทำงานผ่านมือถือสมาร์ทโฟนด้วยระบบอินเทอร์เน็ตนะครับผม ก็ตู้นี้นะครับสามารถสั่งงานผ่านมือถือได้นะครับผมตัวนี้ แล้วก็ยังสามารถที่จะเปิดปิดนะครับระบบ ด้วยการสั่งงานแบบ touch screen นั่นเองนะครับผม ก็เป็นตู้ที่ เราทำมาหลายตู้แล้วนะครับที่ทำมาให้ลูกค้า ตู้นี้นะครับก็ เราเขียนโปรแกรมเอาไว้รองรับนะครับ มีลูกค้านะครับที่ติดต่อเข้ามาก็คืออาจจะต้องการ สั่งเปิดปิดปั๊มน้ำแล้วก็เปิดปิดวาล์วไฟฟ้านะครับจำนวน 20 โซนนะครับ ซึ่ง การที่จะทำ ตู้ control ที่ มีขนาดประมาณ 20 โซน หรือเปิดสวิตช์ประมาณ 20 โซนเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้ตู้ขนาดใหญ่ เราก็เลย นะครับเอามาใช้กับระบบที่เป็น touch screen จะง่ายกว่านะครับ แล้วก็ operate ง่ายกว่านะครับ โดยที่ไม่ต้องมาเจาะหรือว่าใส่หลอดอะไรมากมาย สวิตช์20 สวิตช์อะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นจอ touch screen อย่างเดียวเลย แล้วก็ยังสามารถ นะครับมอนิเตอร์ผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ ดูระบบการทำงานตั้งเวลาได้นะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดทั้งหน้าจอ นะครับ แล้วก็ตัวมือถือทุกอย่าง จะเหมือนกันหมดเลย มือถือเราก็สามารถสั่งงานนะครับ ได้ทุกที่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ต่างประเทศนะครับ หรือ อยู่ที่ไหนก็ได้ ขอให้มีอินเทอร์เน็ตทั้งมือถือแล้วก็ตัวตู้ control ของเราตัวนี้เป็นระบบ 4G นะครับ ก็คือรองรับ 4G ตัวนี้เราไว้ติดตั้งในสวนนะครับที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเราก็จะมีเสาให้ ที่เป็นระบบ 4G เลยยิงเข้ามานะครับ ซึ่ง สามารถ control ได้นะครับผ่านมือถือเข้ามา เดี๋ยวเรามาดูระบบกันว่า มันทำงานยังไงได้บ้างนะครับ แล้วก็จะมี status อะไรบ้างนะครับที่เราสามารถดูได้นะครับผมเบื้องต้นเลยหน้าแรกที่เราเห็นตรงนี้นะครับ เป็นระบบ auto นะครับ timer ก็คือตัวนี้เราจะเห็น นะครับแถวแรกตัวนี้ โชว์เวลานะครับ ปัจจุบันของเราก็คือตัวนี้เป็นชั่วโมงนะครับ 19:45 นาทีนะครับ30 วินาที วันที่ 16 เดือน 5 2020 นะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันเสาร์ก็คือเลข 6 ตัวนี้ก็คือวันเสาร์นั่นเอง มีโหมดให้เลือกนะครับ มี manual มี auto นะครับ ตัวนี้สามารถกดเลือกได้นะครับ ถ้าเราต้องการเลือกเป็น auto แบบนี้เลยนะครับ เราก็เลือก auto แบบนี้ ถ้าเราต้องการเลือก manual นะครับ มันก็จะไปที่ manual แบบนี้นะครับ อยู่ที่การ เลือกนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้เปิดปิดด้วยมือ หรือว่าจะสั่งงานเข้ามาด้วย ระบบ timer นะครับ เพราะว่าตัว auto ตัวนี้คือการตั้งเวลาในการสั่งเปิดปิดวาล์วนั่นเอง อย่างที่บอกไปนะครับ ตู้นี้สามารถ control วาล์วหรือเปิดวาล์ว solenoid valve นะครับ เปิดวาล์วไฟฟ้าเนี่ย จำนวน 20 โซนได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีระบบ auto เมื่อวาล์วเปิดปั๊มสตาร์ทอัตโนมัติให้นะครับผม อย่างแรกเลยเนี่ย ตัวนี้นะครับด้านล่างตัวนี้เนี่ย นะครับโชว์ status ได้ด้วยนะครับก็คือ มี ปั๊มนะครับก็คือเป็น status ของปั๊มเนี่ย ตัวปั๊มมันก็จะมี status ในเรื่องของ off นะครับมี run มี overload มี flow flow ก็คือตัวนี้นะครับถ้ามีน้ำไหลผ่านมานะครับตัว flow ตัวนี้ก็จะโชว์สถานะออกมานั่นเอง นะครับ ก็เหมือนกับ เรา ได้รู้นะครับว่ามีน้ำไหลในระบบมือถือของเราก็จะมีโชว์เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบ test กัน ว่ามันโชว์ status ยังไงนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ อีกหน้าหนึ่งนะครับที่จะเป็น โหมดในการตั้งเวลาของโซนที่1และ2นะครับจะอยู่หน้าที่2ตัวนี้ สามารถตั้งเวลาได้มี2โปรแกรมนะครับในเรื่องของการตั้งเวลาก็คือโซนที่1นะครับสามารถตั้งโปรแกรมได้ นะครับโปรแกรมที่1และโปรแกรมที่2ก็คือ อาจจะตั้งตอนเช้าให้รดน้ำต้นไม้นะครับตามเวลาที่เรากำหนดแล้วก็เซตเวลาได้นะครับกดเซตเวลาเข้าไปต้องการให้ทำงานตอนกี่โมง เราก็เซตเวลาได้ตั้งเวลาได้นะครับ ก็จะมี time on นะครับแล้วก็จะมี time off แล้วก็เลือกวันในการทำงานด้านหลังตัวนี้ นะครับเหมือนกันเลยตัวนี้ก็คือ ของโซนที่2นะครับตั้งเวลาเปิดได้และปิดได้นะครับ2โปรแกรมอาจจะทำงาน เช้าและเย็นนั่นเองนะครับคราวนี้เนี่ยเราเปิดไปอีกนะครับเราก็จะเห็นนะครับโซนที่3และ4มันจะมีทั้งหมดนะครับเปิดไปเรื่อยนะครับ มันก็จะมีทั้งหมด20โซนนะครับ เราก็จะกดไปเรื่อยๆจะสังเกตว่าเราสามารถเซตได้แล้วก็สั่งงานได้ถึง20โซนเลยสังเกตตัวนี้นะครับ20โซนเราสามารถเปิดวาล์วได้ นะครับคราวนี้กลับมาหน้านี้นะครับกลับมาหน้าหลัก เรามาดูในเรื่องของระบบการ manual กันก่อนนะครับการ manual ตัวนี้เนี่ย เราจะทำการสั่งสตาร์ทปั๊มเราเลือกมาที่ manual นะครับเปิดมาที่ manual ตัวนี้นะครับให้มันมีลูกศรติ๊กขึ้นมาก็คือเราเลือกในโหมดของ manual แล้ว นะครับเราต้องการสตาร์ทปั๊มขึ้นมากดสตาร์ทแล้วเลยนะก็คือตัวนี้ มันจะขึ้นคำว่า run นะครับ ได้ยินเสียง magnetic ข้างในทำงานนะครับผม แล้วก็สั่งให้ปั๊มสตาร์ทขึ้นมานั่นเอง แล้วก็กด stop นะครับ สตาร์ทแบบนี้นะครับคราวนี้ในเรื่องของการ overload หรือโชว์ status ถ้าเกิดมอเตอร์เกิดมีปัญหาเนี่ย ระบบของเราเนี่ยสามารถแจ้งเตือนเข้ามาได้นะครับ แล้วก็สั่งงานผ่านมือถือก็สามารถแจ้งเตือนเข้ามาได้เหมือนทุกอย่างในหน้าตู้ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะทำการ run เข้าไปนะครับกดสตาร์ทปั๊มแล้วเดี๋ยวเราจะทำการหลอกมันนะครับหรือเขี่ยให้มันเกิด แกล้งมันให้เกิด overload ขึ้นนะครับให้มันเกิดการขัดข้องขึ้นแล้วดูว่ามันสามารถโชว์ status ได้ไหมนะครับในเรื่องของ overload คู่นะครับ ตัวนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะเคลียร์นะครับให้มันเกิด overload ขึ้น แบบนี้นะครับเราหลอกมันว่าเกิด overload แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมอเตอร์จะหยุดการทำงานและเกิด overload ขึ้นก็คือการขัดข้อง มอเตอร์ร้อนนะครับ ใบพัดติดอะไรพวกนี้ก็เกิด overload ขึ้นนะครับ คราวนี้ เมื่อมันเกิด overload นะครับ เราต้องทำการมา ตรวจสอบที่ตู้แล้วนะครับคราวนี้ถ้าเกิดปัญหาพวกนี้เราก็ไปกด reset ในตู้นะครับผมว่า กด reset ที่ตัว magnetic นะครับมันก็จะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมแบบนี้นะครับ คราวนี้นะครับ ปั๊มทำงานอยู่ น้ำวิ่งผ่านตัว flow switch ตัวนี้สังเกตตัวนี้นะครับ flow switch ตัวนี้เนี่ย นะครับมันก็จะ บอกสถานะเรา นะครับว่าตอนนี้ อยู่ในสถานะไหนนะครับน้ำมีหรือเปล่านะครับก็คือจะมีน้ำวิ่งผ่านตัวนี้และสังเกตนะครับตัวนี้ก็จะขึ้นที่มือถือของเรานะครับก็จะขึ้น run เหมือนกันเราก็จะรู้เลย นะครับอยู่ในโหมดของ run นะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันถ้าสมมติว่าเรากดตัวนี้ลงไปนะครับ กดตัวนี้ก็คือปั๊มทำงานแล้วน้ำวิ่งผ่านมาโดน flow switch สังเกตที่ตัวมือถือนะครับจะโชว์ status flow เป็นสีฟ้าขึ้นมา แสดงว่าน้ำไหลผ่านตัวนี้นะครับผมก็คือมีน้ำในระบบ นะครับเหมือนกันถ้าเกิดเราปล่อยมือนะครับเดี๋ยวเราจะยกตัวนี้ขึ้นให้เห็นชัดนิดหนึ่งนะครับถ้าเราปล่อยมือจากตัว flow นะครับผมปุ๊บน้ำแห้งดับไปนะครับถ้าน้ำมีมาก็คือ แบบนี้นะครับเรากดตัว flow ลงไปตัวนี้เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับก็สำหรับเช็ค นะครับน้ำขาดแห้งได้ นะครับแบบนี้นั่นเอง มือถือเหมือนกันเลยมือถือก็ไวนะครับผมก็คือ เดี๋ยวเราจะกดให้ดูนะครับคือกดลงไปปุ๊บก็จะติดเลยนะครับแล้วก็ เมื่อปล่อยก็ดับ อันนี้คือยิงผ่านระบบ อินเทอร์เน็ตนะผมเป็นดาวเทียมเลยนะผมตัวนี้แล้วก็ กด นะครับก็แสดงสถานะทุกอย่างเหมือนกันหมด นะครับทุก status ทุกอย่างเลยเหมือนหน้าจอตัวนี้เลยเหมือนเราได้ยืนอยู่ที่หน้าจอเลยต่อให้เราอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ในบ้านหรืออะไรพวกนี้นะครับ สวนเราอยู่ไกลต่างจังหวัดเราก็ใช้ control ชุดนี้ control ได้เลย สามารถปรับตั้งเวลาได้เหมือนกันหมด นะครับเปลี่ยนหน้าได้นะครับเมื่อทำการเปลี่ยนหน้าตรงนี้นะครับกดไปที่หน้า2ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้เปลี่ยนตามด้วยนะครับผมทุกอย่างจะ เหมือนกันหมดเหมือนเรายืน control อยู่หน้าตู้นะครับอย่างที่บอกเลยก็คือตัวนี้ เราจะกลับไปหน้าหลักนะครับเราก็กด กลับไปหน้าหลักตัวนี้นะครับกดย้อนตัวนี้เข้าไป พอเราย้อนไปแล้วเนี่ย นะครับ มันก็จะกลับไปหน้าหลักเหมือนกัน สังเกตนะครับแบบนี้นะครับเราจะโปรแกรมอันไหนก็ได้ นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะทำการ ตั้งเวลาในการทำงานกันนั่นก็คือเป็นโหมดของ auto นะครับคราวนี้เราจะ stop ปั๊มก่อนนะครับหยุดปั๊มที่ตัวมือถือนะครับเราสั่งหยุดที่มือถือแล้ว นะครับตอนนี้เรากดหยุดไปแล้วนะครับกดสตาร์ทที่มือถือนะครับสั่งงานเปิดเข้ามาสังเกตนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ปิด แบบนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะสั่ง auto นะครับ เราก็ปิดโหมดของ manual ไปนะครับ มันก็จะหยุดของโหมด manual ตัวนี้ แล้วก็ มาเลือกโหมดของ auto เป็นการสั่งงานด้วย timer นั่นเอง เราเลือกตัวนี้ไปนะครับ มันก็จะติ๊กไปที่ auto นะครับ คราวนี้ การทำงาน auto ก็คือ จะต้องทำงานด้วยเวลาที่เรากำหนดก็คือต้องการให้ทำงานตอนกี่โมง ตอนนี้นะครับเป็นเวลา 19:53 นาทีนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเซตเวลากันนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะให้มันทำงานที่ 19:55 นาทีแล้วกันนะครับผม เราก็เลื่อนไปนะครับ ก็คือกดตัวนี้เลย จะกดที่มือถือก็ได้นะครับ หรือจะกดตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราทำการเซตที่มือถือดีกว่านะครับ ก็คือให้มันง่ายขึ้น เรากดเซตตัวนี้ก็กดเลื่อนไปก่อนนะครับ ไปเซต นะครับ ตัวนี้ ให้มันทำงานตามเวลาที่เรากำหนดก็คือ 19:55 นะครับเราก็กดตัวนี้ค้างเอาไว้ ที่ตัวนี้ก็ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ที่ตัวนี้ก็ขึ้นมาเหมือนกัน เหมือนกันทุกอย่างนะครับ เราก็ กดเวลาไปนะครับ ก็คือเป็น 55 นะครับผม เมื่อเราเซตเวลาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นตัวเลขมันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็น 55 ทั้งมือถือแล้วก็ตัว ทัชสกรีนหน้าจอที่อยู่ตรง หน้าตู้ตรงนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการ ตั้งเวลาอย่างที่บอกนะครับ ก็คือให้มันทำงานตอน 19:55 นาทีแล้วก็ไปหยุด time off นะครับ ก็คือ 19:56 นาทีให้มันทำงานสัก1นาทีเพื่อทำการทดสอบ test เราก็เซตไปนะครับ เป็น 19กดเลข 9 ถ่ายมือเดียวเลยลำบากนิดนึงนะครับผม ถ้ากดผิดก็คือกดเคลียร์ไปนะครับ ก็เป็น 19 นะครับผมตัวนี้ 19 กด enter ไป นะครับ ก็ไม่ยากนะครับในการเซตเวลาหรือตั้งค่าหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นระบบที่ง่ายนะครับ แล้วก็ สะดวก นะครับ เราอยู่ต่างจังหวัดเราก็สั่งงานเข้ามาได้นะครับผม คราวนี้เราก็เซตเป็น 56 นะครับ ก็คือให้มันทำงานที่ 1 นาทีแล้วกันนะครับผม เพื่อทำการดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมเลือกวันด้วยนะครับ ก็คือวันนี้วันเสาร์เนี่ยก็คือเลข 6 นะครับ ตัวนี้เราก็เซตเลข 6 เข้าไปนะครับ กด นะครับ แล้วก็เลือกเลข 6 เข้าไปนะครับผมกดเลข 6 เข้าไปแค่นั้นเอง มันก็คือวันเสาร์นะครับ 1 ก็คือวันจันทร์นะครับ อาทิตย์ก็คือ วัน ตอนนี้มันทำงานแล้วนะครับ มันถึงเวลา เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูหน้านี้ดีกว่านะครับ พอดีเราตั้งเวลาช้านะมันถึง 55 ไปแล้วนะครับ ก็คือมันทำงานทันทีเลยนะครับ ก็คือพอทำงานแล้วเนี่ยมันดีตรงไหนนะครับ ก็คือเราสามารถรู้ได้เลยว่าตอนนี้โซนไหนทำงานนะครับ สังเกตจากตัวนี้เมื่อมันทำงานเนี่ย ตอนนี้มันทำงานครบเวลามันก็จะหยุด นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่เราเห็นนะครับมันก็จะทำงาน นะครับ ปุ๊บเนี่ยตัวนี้จะโชว์ขึ้นมาเลย สังเกตนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเรากลับไปดู หน้านี้ มันจะเป็น 56 เพราะว่าเราเซตเวลาช้าไปนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเราเซตเวลาได้ เร็วกว่านี้นะครับ มันก็ จะสามารถที่จะ ทำงานตามเวลา นะครับ ได้แบบนี้นะครับผม คราวนี้ เราจะลองเซตอีกครั้งหนึ่ง ลองใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไม่กดที่มือถือแล้ว พอดีมือเดียวแล้วมันกดยาก เราจะกดที่ตัวจอกันบ้างนะครับ เราก็ไปเลือกที่ตัวนี้เลย เราก็ ต้องการให้โซนที่2บ้างนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น 19นะผม เราก็เซตไปเลย 19 นะครับผม กดไปที่ 19 กด enter ไป กลับไปดูว่าตอนนี้มันอยู่ที่เวลากี่นาทีนะครับ มันเป็น 57 เดี๋ยวเราจะเซตเป็น 58 นะครับ เราจะได้เซตได้เร็วขึ้นนะครับผม ก็คือเป็น 58 19:58 ให้มันทำงาน นะครับ เมื่อมันทำงานแล้ว นะครับ เราก็จะเซตให้มันหยุด นะครับ ตัวนี้ก็เป็น 19 นะครับผม ถ้ากดผิดให้กด ใหม่นะครับ ก็คือตัวนี้ 19 แล้วก็เป็น 58 เป็น 58 enter ไปนะครับ แล้วก็ 19 ตัวนี้ 19 นะครับ แล้วก็ 59 นะครับผม ตัวนี้เป็น 59 ให้มันทำงาน 1 นาทีอย่างที่บอกแล้วก็เซตตัวนี้นะครับ ให้เป็น วันที่ 6 ก็คือวันเสาร์ เดี๋ยวเรากลับไปดูหน้านี้ กลับไปดูหน้านี้นะครับ มัน 57 แล้วนะครับผม เดี๋ยวถ้า 58 มันจะทำงาน ทำงานแล้ว สังเกตตัวนี้ พอทำงานแล้วนะครับ มันจะบอกว่าทำงานโปรแกรมที่เท่าไหร่จะมี เครื่องหมายขีดถูกนะครับ ขึ้นตรงนี้ว่าตอนนี้กำลังทำงานช่วงเวลาของโปรแกรมที่ 2 อยู่ นะครับ แล้วก็สถานะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าก็คือ ตอนนี้ระบบ ของโซนที่ 1ทำงาน ถ้าโซนไหนไม่ทำงานนะครับ โซนไหนไม่ทำงานก็คือมันก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้ นะครับ ถ้าเกิดโซนไหนเปิดอยู่ก็จะเป็นสีนี้ เราสามารถรู้ได้นะครับผม ว่าโซนไหนตอนนี้เราสามารถกดดูได้ สมมุติว่าเราอยากจะรู้ว่าเราตั้งเวลาไว้แล้วตอนนี้เนี่ยมันทำงานถึงโซนไหนแล้วก็เลื่อนดูได้เลย นะครับ ประมาณนี้ เราก็จะเห็นนะครับ เดี๋ยวเรารอสัก1 นาทีนะครับ มันก็จะ ตัดให้เราดูนะครับ ก็คือ off นั่นเอง มือถือของเราก็โชว์ status เหมือนกันทุกอย่างนะครับผม ตอนนี้มันตัดแล้วนะครับ เมื่อมันตัดแล้วมันก็จะหยุดไปแล้วก็ไม่มีติ๊กขีดถูก นะครับผม ตัวนี้ก็จะหยุดไป แค่นั้นนะในเรื่องของการตั้งเวลานะครับ สามารถตั้งในเวลาผ่านมือถือได้ สั่งงานผ่านมือถือได้หมดทุกอย่าง status ดูได้นะผ่านมือถือได้หมดเลย นะครับ มันมีข้อดีตรงนี้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เรายังสามารถที่จะกด สตาร์ท ปั๊มนะครับ พร้อมกับตัวเปิดวาล์วได้เลยอัตโนมัติด้วยนะครับ กรณีของการ มาสั่งตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ manual ดีกว่านะ ก็คือ ตัวนี้ ปุ๊บ ถ้าเราต้องการ manual นะครับ manual เนี่ยเราก็เลือกที่โหมด manual เอาไว้ แล้วเราก็มาดูตรงนี้นะครับ เราสามารถกดตัวนี้ได้นะครับ กดโซนตัวนี้นะด้วยระบบ manual ก็คือ อยากจะเปิดโซนที่1เราสตาร์ทเลยโซนที่1นะครับ เป็นการสั่งสตาร์ทปั๊มเลยนะครับผมโดยการกด ที่ตัวนี้เลย เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูปั๊มทำงานแล้วนะครับ ปั๊ม run ขึ้นมาแล้วนะครับ ด้วยระบบการสั่งแบบ auto โดยการสั่งเปิดวาล์วแล้วก็สตาร์ทปั๊มขึ้นมา เราก็มาดูโซนที่2นะครับ เดี๋ยวเราจะปิดโซนที่1ก่อน ปั๊มหยุดนะครับผมไปดู ปั๊มหยุดแล้วนะครับ ไปดูโซนที่2บ้าง สั่งสตาร์ทโซนที่2เข้าไปบ้าง แบบนี้นะครับ เปิดด้วยระบบ manual จากการกดเปิดวาล์วเลย แล้วก็ปั๊ม run ขึ้นมาแบบนี้ สั่งปิด หยุดนะครับ แล้วกลับไปดูปั๊มหยุดแล้ว ก็เหมือนกันนะครับ ในโซนของ โซนที่2แล้วก็ไปโซนที่3ดูนะครับ เหมือนกันสตาร์ทปั๊มขึ้นมานะครับ เปิดวาล์วแล้วนะครับ แล้วก็ มาดู ตัวนี้ย้อนมาปั๊มทำงาน แล้วก็สั่งปิดวาล์วแค่นั้นเอง นะครับ เป็นระบบที่การ เอาไปใช้ก็ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือสามารถที่จะ เอาไป control แบบง่ายๆเลยอันนี้เราดีไซน์ให้กับลูกค้านะครับ ที่ต้องการเอาไปเปิดวาล์วจำนวนเยอะๆนะครับจำนวน 20 โซน 30 โซน ได้หมดนะครับ ต้องการสั่งงานผ่านมือถือจากที่ไหนมาก็ได้นะครับ เราออกแบบให้ได้หมด นะครับ ก็ประมาณนี้เรามารีวิวคร่าวๆให้ดูนะครับ ว่าระบบตู้เรามันทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เดี๋ยวเสนอลูกค้านะครับ ก็คือ มีนะครับลูกค้าที่ สนใจเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือให้เราทำอยู่ประมาณ 20 โซนตัวนี้เนี่ยเราก็ ทำตัวนี้เข้าไปนะครับ ดูอีก flow อีกครั้งหนึ่ง กดไปนะครับ flow ทำงาน ปล่อยมือนะครับ status พวกนี้โชว์ในมือถือได้ด้วย ทุกอย่างครบหมด โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Smart Control ที่ ล้ำที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับ ก็คือ เป็นอะไรที่ ง่ายนะครับ ใช้งานง่ายแล้วก็ ไม่ต้องใช้ตู้ใหญ่มากนะครับ ตู้ก็แค่ไซส์นี้ แต่สามารถคุมปั๊ม นะครับ ได้หลายตัวเหมือนกัน แล้วก็วาล์วได้หลายตัวเหมือนกัน นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการดีไซน์นั่นเอง ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ